วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็แจก Wallet ฟรีประจำวันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันที่เอ่อยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังคงแจกไปเรื่อยๆ แจกจนกว่าจะเลิกทำช่อง ใครที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ใครได้มาแล้วก็ดีใจด้วย การแจกวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังรับไม่เป็นก็ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ เวลา เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาทีใครดูจบแล้วก็มารอที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมก็หมดแล้ว และเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ